สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะกะอยู่ที่บ้านสวนนิลุยชาแนลเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ วันนี้บรรยากาศฝนตกลิ้นนิดหน่อยนะคะ นี่ say hi นะคะมื้อนี้นะคะสิมาเอาฟางนะคะให้งัว นี่แหละค่ะผู้ดูแลนะคะ ในระหว่างที่นิลุยเวลาไปงานนะคะบ่อยู่นะคะก็คือถ่ายทอดให้หลานนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ สมบัติพัสถานของนิลุยก็จะต้องให้หลานๆนะคะ เขาก็ต้องเรียนรู้นะคะ ถึงจะเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ดนะคะ เพราะว่านิลุยเป็นคนที่ขยันแล้วก็อดทนแฮงนะคะหลานๆก็ต้องเก่งขึ้นนิลุยนะคะ อันนี้เป็นการที่จะให้ฟางก่อนแล้วก็จะให้กากน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเนื่องจากวันนี้นะคะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกบักแห้งเลยบ่ได้ไปไสแกตึ๊ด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 โอ้ยจะเป็นเก่งคักเนาะแม่เนาะแบบขยันมากๆนะคะสำหรับเช้านี้ ตอนแรกเขาจะมาปล่อยงัวพี่น้อง สรุปแล้วบ่ได้ปล่อยเพราะว่าฝนตก บรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำมากนะคะ นี่ เขาก็จะขยายเฟืองออกไปก่อนเพราะว่าเขาจะราดกากน้ำตาลให้งัวนะคะ เพราะว่าจะเสริมใยอาหารไปด้วยนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆ ฝนตกลิ้นพี่น้องคะอยู่ที่บ้านสวนชุ่มฉ่ำเหลือเกินจ้า ช่วงนี้นะคะ ช่วงปิดฤดูกาลนะคะนิลุยก็จะลงมาดูแลเจ้านายแบบนี้เลยเป็นหยังคือว่าเจ้านายติเช้าแลงมานะคะก็ต้องหาให้เพิ่นกินพี่น้องโอ้ยจะเป็นสำบายคักเฮานี่ล่ะเป็นทาสเพิ่นคักเนาะก็สร้างค่ะ เพราะว่าความสุข เฮ็ดง่ายๆนะคะก็มีหลานมาซอยพี่น้องค่ะนี่นะคะน้องใบหม่อนลูกพี่หญิงลูกผู้น้อยลูกผู้ใหญ่พี่น้องคะมาซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง ช่วงวันหยุดช่วงนี้หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็น้องเบสเพิ่นก็ได้มาซอยเฮ็ดประจำซอยพ่อใหญ่ ช่วยพ่ออึ่งนะคะพ่ออึ่งนะคะ ไปธุระนะจ๊ะ นี่ก็สิมาเอาเฟืองให้แบบนี้ทุกมื้อเพราะว่าเขาเป็นเจ้านายเขาพี่น้องคะอย่าปล่อยให้เขาได้หิวเพราะว่ายังเสียงฮ้องคับบ้านสวนเลย คือสิแซ่บถืกใจคักเนาะราดกากน้ำตาลหวานๆพี่น้องใส่กับ ฟางนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกากใยอาหารนะคะงัวเขาก็จะกินได้เพราะว่าเขาบ่ได้ปล่อยออกไปกินหญ้าเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรของทั้งบ้านที่ดูแลเจ้านายอย่างดีพี่น้องตกแลงมาก็เกี่ยวหญ้าเขียวๆตัดหญ้าเขียวๆมาให้นะคะ แต่ว่าช่วงกลางวันนี่เพิ่นก็จะกินแบบนี้ตลอดมื้อเลยนะคะ อีกอย่างนึงมันเป็นการลดต้นทุนเฮาลงนำนะคะก็ ให้อาหารยามมื้อเช้าแล้วก็ ตกเที่ยงๆมาบ่ายๆมาเพิ่นเริ่มหิวก็เอาฟางมาเพราะบ่ได้ปล่อยเพิ่นนะคะเอาฟางมาแล้วก็ราดกากน้ำตาลให้แบบนี้เลยนะคะผู้ใดมีฟาร์มงัวแบบนิลุยแล้วก็ ดูแลแบบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะคะหรือว่ามีหยังแนะนำก็ แนะนำเข้ามาได้นะคะแต่ว่าทางเฮาก็มีทั้งอาหารนำแล้วก็มีฟางให้ราดกากน้ำตาลแล้วก็ตัดหญ้าให้พร้อมซุมื้อพี่น้อง ดูแลอย่างดีนะคะเจ้านายนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ20กว่าโตพี่น้องค่ะท้องอีกแล้วโอ้ยก็เลยสิเต็มคอกอีกนะคะท้องตลอดปีหลายแม่คักนะคะผู้ใดนะคะสนใจอยากได้นะคะก็มาเบิ่งได้ที่ฟาร์มนิลุยได้เลยนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านตลอดนะคะเข้ามาได้ทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะนี่โอ้ยบักหลามักงัวบ่ลูกนี่ล่ะพี่น้องนี่คือความฝันและก็ความสุขนะคะอย่างเฮาช่วงบ่ได้ไปเดินสายสิ่งที่เฮ็ดอยู่ทุกมื้อก็คือเบิ่งงัวค่ะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างแฮงอยู่บ้านสวนบักหลาสิพาไปไสน้อมื้อนี้นะคะมีคุณหมอเข้ามาพร้อมคุณหมอเข้ามาหยังติเพราะว่ามื้อนี้นะคะก็สิได้ มาตัดไอ้เขาจี้เขาออกนะคะเพราะว่ามันจะต้องแบบได้จี้ออกคุณหมอเพิ่นก็ดูแลอย่างดีพี่น้องเพิ่นมากัน3คน เฮ็ด แบบว่ามัดแล้วก็จี้ออกนะคะแต่ว่าบ่ได้จี้ถึกเนื้อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ดนะคะต้องจี้เขาออกนะจ๊ะ นั่นล่ะค่ะคือสิ่งที่เฮ็ดให้ครอบครัวได้นะคะนี่ก็สอนเรียนรู้ไปนำกันนะคะก็ให้หลานได้เป็นผู้เฮ็ดนะคะเพราะว่าแต่กี้นิลุยอะเริ่มมีงัวตัว1ตัว2ตั้งแต่สมัยพู้นแม่นบ่หลังจากนั้นมาก็ขยายมาตอนนี้เป็นบราห์มันเลือดร้อยแบบ 100% เลยนะคะคันผู้ใดสนใจก็เข้ามาหาได้ที่ทางฟาร์มนะคะอันนี้เราก็ดูแลอย่างดีแล้วก็แบ่งเป็นคอกสัดส่วนแล้วก็มีตัวที่กำลังท้องด้วยแล้วก็มีลูก เล็กๆแล้วก็มีวัวนมด้วยนะคะอันนี้ก็จี้เขานะคะคุณหมอก็ดูแลอย่างดีผู้ใดนะคะแบบอยากลองเลี้ยงเบิ่งช่วงนี้ก็มาสอบถามได้นะคะราคาไม่แรงมากนะคะเป็นกันเองมากๆเข้ามาเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะมาเบิ่งมาสอบถามกันก่อนก็ได้แล้วก็อีกอย่างนึงมาสามารถมาเรียนรู้ที่ฟาร์มนิลุยนะคะบอกเบิดบ่ มีกักพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทีมงานคุณหมอโจนะคะดูแลอย่างดีนะคะเพราะว่าคุณหมอเพิ่นจะเข้ามาเบิ่งเรื่อยๆบ่ว่างัวสิเป็นนู่นนั่นนี่บ่สำบายอิหยังเพิ่นก็สิเข้ามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะบอกเลยว่าความขยันนะคะบ่เคยเฮ็ดให้คน ตายแน่นอนเฮาต้องขยันแล้วก็ต้องสู้ๆต้องอดทนนะคะกว่าสิมีมื้อนี้นิลุยก็สู้มาคักพี่น้องค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะก็อยู่ที่บ้านสวนนิลุยชาแนลเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะวันนี้บรรยากาศฝนตกลิ้นนิดหน่อยนะคะนี่ Say hi นะคะมื้อนี้นะคะสิมาเอาฟางนะคะให้งัว นี่แหละค่ะผู้ดูแลนะคะในระหว่างที่นิลุยเวลาไปงานนะคะบ่อยู่นะคะก็คือถ่ายทอดให้หลานนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะสมบัติพัสถานของนิลุยก็จะต้องให้หลานๆนะคะเขาก็ต้องเรียนรู้นะคะถึงจะเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ดนะคะเพราะว่านิลุยเป็นคนที่ขยันแล้วก็อดทนแฮงนะคะหลานๆก็ต้องเก่งขึ้นนิลุยนะคะอันนี้เป็นการที่จะให้ฟางก่อนแล้วก็จะให้กากน้ำตาลนะคะเพราะว่าเนื่องจากวันนี้นะคะฝนตกพี่น้อง ฝนตกบักแฮงเลยบ่ได้ไปไสแกตึ๊ดๆๆๆโอ้ยจะเป็นเก่งคักเนาะแม่เนาะแบบขยันมากๆนะคะสำหรับเช้านี้ ตอนแรกเขาสิมาปล่อยงัวพี่น้อง สรุปแล้วบ่ได้ปล่อยเพราะว่าฝนตก บรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำมากนะคะ นี่ เราก็จะขยายเฟืองออกไปก่อนเพราะว่าเราจะราดกากน้ำตาลให้งัวนะคะ เพราะว่าจะเสริมใยอาหารไปด้วยนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆ ฝนตกลิ้นพี่น้องค่ะอยู่ที่บ้านสวนชุ่มฉ่ำเหลือเกินจ้า ช่วงนี้นะคะ ช่วงปิดฤดูกาลนะคะนิลุยก็จะลงมาดูแลเจ้านายแบบนี้เลยเป็นหยังคือว่าเจ้านายติเช้าแลงมานะคะก็ต้องหาให้เพิ่นกินพี่น้องโอ้ยจะเป็นสำบายคักเฮานี่ล่ะเป็นทาสเพิ่นคักเนาะก็สร้างค่ะ เพราะว่าความสุข เฮ็ดง่ายๆนะคะก็มีหลานมาซอยพี่น้องค่ะ นี่นะคะน้องใบหม่อนลูกพี่หญิง ลูกผู้น้อยลูกผู้ใหญ่พี่น้องคะมาซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง ช่วงวันหยุดช่วงนี้หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็น้องเบสเพิ่นก็ได้มาซอยเฮ็ดประจำซอยพ่อใหญ่ ช่วยพ่ออึ่งนะคะพ่ออึ่งนะคะ ไปธุระนะจ๊ะ นี่ก็สิมาเอาเฟืองให้แบบนี้ทุกมื้อเพราะว่าเขาเป็นเจ้านายเขาพี่น้องคะอย่าปล่อยให้เขาได้หิวเพราะว่ายังเสียงฮ้องคับบ้านสวนเลย คือสิแซ่บถืกใจคักเนาะราดกากน้ำตาลหวานๆพี่น้องใส่กับ ฟางนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกากใยอาหารนะคะงัวเขาก็จะกินได้เพราะว่าเขาบ่ได้ปล่อยออกไปกินหญ้าเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรของทั้งบ้านที่ดูแลเจ้านายอย่างดีพี่น้องตกแลงมาก็เกี่ยวหญ้าเขียวๆตัดหญ้าเขียวๆมาให้นะคะ แต่ว่าช่วงกลางวันนี่เพิ่นก็จะกินแบบนี้ตลอดมื้อเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการลดต้นทุนเฮาลงนำนะคะก็ ให้อาหารยามมื้อเช้าแล้วก็ ตกเที่ยงๆมาบ่ายๆมาเพิ่นเริ่มหิวก็เอาฟางมาเพราะบ่ได้ปล่อยเพิ่นนะคะ เอาฟางมาแล้วก็ราดกากน้ำตาลให้แบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดมีฟาร์มงัวแบบนิลุยแล้วก็ ดูแลแบบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะคะ หรือว่ามีหยังแนะนำก็ แนะนำเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าทางเฮาก็มีทั้งอาหารนำแล้วก็มีฟางให้ราดกากน้ำตาลแล้วก็ตัดหญ้าให้พร้อมซุมื้อพี่น้อง ดูแลอย่างดีนะคะ เจ้านายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ20กว่าโตพี่น้องค่ะท้องอีกแล้ว โอ้ยก็เลยสิเต็มคอกอีกนะคะท้องตลอดปีหลายแม่คักนะคะ ผู้ใดนะคะ สนใจอยากได้นะคะก็มาเบิ่งได้ที่ฟาร์มนิลุยได้เลยนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านตลอดนะคะ เข้ามาได้ ทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ โอ้ย บักหล่ามักงัวบ่ลูก นี่ล่ะพี่น้อง นี่คือความฝันแล้วก็ความสุขนะคะ อย่างเฮาช่วงบ่ได้ไปเดินสาย สิ่งที่เฮ็ดอยู่ทุกมื้อก็คือเบิ่งงัวค่ะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างแฮงอยู่บ้านสวน บักหล่าสิพาไปไสน้อมื้อนี้นะคะ มีคุณหมอเข้ามาพร้อม คุณหมอเข้ามาหยังติ เพราะว่ามื้อนี้นะคะก็สิได้มาตัดไอ้เขา จี้เขาออกนะคะ เพราะว่ามันจะต้องแบบได้จี้ออก คุณหมอเพิ่นก็ดูแลอย่างดีพี่น้อง เพิ่นมากันสามคน เฮ็ดแบบว่ามัดแล้วก็จี้ออกนะคะ แต่ว่าบ่ได้จี้ถืกเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ดนะคะ ต้องจี้เขาออกนะจ๊ะ นั่นล่ะค่ะ คือสิ่งที่เฮ็ดให้ครอบครัวได้นะคะ นี่ก็สอนเรียนรู้ไปนำกันนะคะ ก็ให้หลานได้เป็นผู้เฮ็ดนะคะ เพราะว่าแต่กี้นิลุยอะเริ่มมีงัวตัวหนึ่งตัวสองตั้งแต่สมัยพู้นแม่นบ่ หลังจากนั้นมาก็ขยายมา ตอนนี้เป็นบราห์มันเลือดร้อยแบบ 100% เลยนะคะ คันผู้ใดสนใจก็เข้ามาหาได้ที่ทางฟาร์มนะคะ อันนี้เราก็ดูแลอย่างดี แล้วก็แบ่งเป็นคอกสัดส่วน แล้วก็มีตัวที่กำลังท้องด้วย แล้วก็มีลูกเล็กๆ แล้วก็มีวัวนมด้วยนะคะ อันนี้ก็จี้เขานะคะ คุณหมอก็ดูแลอย่างดี ผู้ใดนะคะ แบบอยากลองเลี้ยงเบิ่งช่วงนี้ก็มาสอบถามได้นะคะ ราคาไม่แรงมากนะคะ เป็นกันเองมากๆ เข้ามาเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ มาเบิ่งมาสอบถามกันก่อนก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถมาเรียนรู้ที่ฟาร์มนิลุยนะคะ บอกเบิด บ่มีกักพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทีมงานคุณหมอโจนะคะ ดูแลอย่างดีนะคะ เพราะว่าคุณหมอเพิ่นจะเข้ามาเบิ่งเรื่อยๆ บ่ว่างัวสิเป็นนู่นนั่นนี่ บ่สำบายอิหยังเพิ่นก็สิเข้ามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ บอกเลยว่าความขยันนะคะ บ่เคยเฮ็ดให้คนตายแน่นอน เฮาต้องขยัน แล้วก็ต้องสู้ๆ ต้องอดทนนะคะ กว่าสิมีมื้อนี้นิลุยก็สู้มาคักพี่น้องค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า